เป็นพื้นที่ที่จะทำการติดตั้งประแจ แยกเข้าทาง 4 สถานีบ้านโป่งนะครับ ถ้าเคยดูคลิปก่อนหน้านะครับ จะเห็นว่าจะมีตัวเจ้ากระบะคันสีฟ้า ซึ่งจะเป็นตัวช่วยตั้งระยะตั้งระนาบนะครับในการโรยหิน แต่จุดนี้จะใช้ 10 ล้อเทเลย แล้วก็ใช้แมคโครปรับแต่งเอา เพราะว่าบริเวณประแจนะครับ บริเวณประแจนะครับจะมีตัวเขตทาง กว้างกว่าทางปกตินะครับ ใช้ตัวเจ้ากระบะสีฟ้าคันที่เคยเห็นกันก็จะ ไม่พอดีนะครับเลยต้องใช้วิธีนี้ ก็จะเห็นตัวหมอนคอนกรีตสำหรับ ใช้กับชุดประแจนะครับ ก็จะเห็นว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่าและยาวกว่า ตัวประแจปกตินะ